Are you here for playtime with Klee? Okay, so you'll be in charge of the Storm Watch. Which means you warn Klee the second you see Jean coming. Let's go!
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะมาบอกให้เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็อัปเดตใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้ ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมาในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะ เพื่อนๆก็จะเห็นการอัปเดตใหม่นะครับ ไปที่ประกาศตรงนี้ แล้วก็ไปที่กิจกรรม เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีของใหม่เข้ามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 กิจกรรมใหม่ทั้งหมด 5 กิจกรรมด้วยกันที่เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน อันดับแรกเลยก็คือ ตัวละครใหม่ 2 ตัวที่กำลังจะเข้ามา ตัวละครแรกก็คือพี่ Zhongli นั่นเองขุนเขาแห่งเมืองใหญ่ มาแล้วมาให้เราครอบครองกันแล้วนะครับสำหรับ Zhongli เป็นตัวละครถือหอกธาตุดิน ซึ่งถ้าถามผมว่า Zhongli น่าเล่นขนาดไหน ส่วนตัวผม Zhongli เป็นตัวละครธาตุดินที่น่าเล่นพอตัวเลยนะครับ damage ของเขาก็ค่อนข้างแรง ดูจากเปอร์เซ็นต์ของท่าไม้ตายแล้ว แรงพอสมควรเลยครับสำหรับการโจมตีปกตินี่มันได้เรื่องของความเท่สุดๆไปเลยครับ เพราะว่ามันมีการเตะตีตีตีแล้วเตะหอกใส่ศัตรูไปอีกนะครับ มันเท่ตรงนี้แหละ ซึ่งเดี๋ยวสำหรับตัวละคร Zhongli นะ ในวันแรกที่เข้าเลย ผมก็จะทำการสุ่มกาชาเจ้า Zhongli ขึ้นมานะ แล้วก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูกัน เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ ถัดมาเป็นตัวละครที่ชื่อว่าซินยัน ซึ่งเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุไฟ ถือกีตาร์ไล่สับสำหรับซินยันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ตัวละครธาตุไฟส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวสายโจมตีถูกไหม แต่ว่าตัวซินยันเนี่ยก็จะเป็นสายออกกึ่ง support นิดนึงนะครับ แล้วก็เกราะของเขาเนี่ยก็ยังหนาตามพลังป้องกันอีกนะครับ เมื่อ 2 ตัวละครนี้อัปเดตมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิว skill ให้เพื่อนๆดูกัน และแน่นอน 2 ตัวละครนี้จะอยู่ในกาชาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในตู้อัปเดตนี้ของเรานะครับ นอกจากนี้ยังมีน้องชงยุนหรือว่าน้องไอติม ที่ทุกคนเป็นแฟนคลับน้องๆกันเยอะมากเลย ใน patch หน้าเนี่ยก็จะมี artifact น้ำแข็งเข้ามาแล้ว ชงยุนก็จะโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลาเซอร์ที่หลายๆคนได้ปั้นน้องเอาไว้เพื่อเป็น damage หลักกันเรียบร้อย คราวนี้แหละนอกจากเป็น damage หลักแล้ว ก็ยังดาวเต็มอีกด้วยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มี damage หลักนะครับเลเซอร์แล้วก็ชงยุนเป็น 2 ตัวละครที่เป็น damage หลักธาตุสายฟ้ากับ damage หลักธาตุน้ำแข็งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกจากตัวละครที่เป็นกาชาอัปเดตแล้ว ก็ยังมีอาวุธที่อัปเดตขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โดยจะมีอาวุธ 2 ชิ้นนี้ ดาบใหญ่กับหอกที่เพิ่งอัพมาใน patch 1.1 นี้เอง อันนี้มันจะมาอยู่ในตู้อัปเดตแล้ว ซึ่งคุณสมบัติของทั้งดาบใหญ่และหอกเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็คือเพิ่มความแข็งแกร่งของโล่เพิ่มขึ้นถึง 20%แล้วก็เมื่อทำความเสียหายแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นทีละ 4%เป็นระยะเวลา 8 วินาที โดยจะซ้อนทับกันได้มากสุดถึง 5 ชั้น ซึ่งก็เป็น 5 4 20%นะเนาะสำหรับ 1 ดาว ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดทุกๆ 0.3 วินาที ในขณะที่ตัวละครได้รับการป้องกันจากโล่ เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก 100%หมายความว่าจาก 4%ก็จะเป็น 8%ก็จะกลายเป็น 8 5 40 เพื่อนๆ ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 40%ด้วยกันสำหรับขั้น 1 และสำหรับขั้น 5 นะครับ ความแข็งแกร่งของโล่เนี่ยก็จะเพิ่มจาก 20 เป็น 40%ในแต่ละ stack เนี่ยที่เป็น 4%ก็จะเปลี่ยนเป็น 8%และสูงสุดถึง 40%ด้วยกันเนาะ 8 5 40 แล้วถ้าเกิดว่าเรามีโล่อีกก็จะเป็น 80%ก็คือ8คูณ5คูณอีก 2 เนาะ นอกจากนี้นะ อาวุธ 4 ดาวก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือ f a v o n e t Warbow ซึ่งเป็นอาวุธที่เพิ่มการฟื้นฟูพลังงานได้เป็นอย่างดี ถัดมาก็คือ Lion Law เป็นอาวุธที่ดีไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับตัวละครที่ตีธาตุไฟหรือธาตุสายฟ้านะ อย่างเช่นเคอร์ฉิงก็ใช้อาวุธอันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถัดมาเป็น Dragon Bane Dragon Bane นี่ก็ดีไม่แพ้กันเหมือนกันนะ เพิ่มความชำนาญธาตุแล้วก็สร้างความเสียหายต่อ monster ที่ติดธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งเป็นอาวุธที่ดีมากๆสำหรับเสี่ยวหลิงนะครับ ถัดมาเป็นเจ้าสมุด Favonius Codex อีกหนึ่งสมุดที่ช่วยเพิ่มฟื้นฟูพลังงานนะสำหรับตัวละครสายเวทที่ต้องการใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆ สมุดนี้ก็เป็นสมุดที่น่าหามาครอบครองกันนะครับ และสุดท้ายก็คือเจ้าดาบเพิ่มเกราะหรือ The Bell เมื่อสร้างความเสียหายจะสร้างโล่เพื่อดูดซับความเสียหายได้ นอกจากนี้เวลาเราโดนป้องกันจากเกราะเนี่ย เจ้าดาบอันเนี้ยก็จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะ ดาบนี้อาจจะหยิบมาใช้งานได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวออฟรองของดาบเนี่ยเป็นพลังชีวิต ซึ่งอาจจะเหมาะกับตัวละครที่เป็นสาย support นิดนึงนะครับ สำหรับระยะเวลาของเจ้ากาชาใหม่นี้ จะเริ่มวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ในเวลา 5 โมงเย็นเนาะ แต่เวลาตรงนี้ของผมจะไม่ตรงกับเวลาที่ไทยนะครับ แล้วก็ไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ และเตรียมบอกลากับกาชาของพี่ชาย แล้วก็กาชาธนูกับเจ้าอาวุธเวทอันนี้นะ ใครที่ยังไม่มีพี่ชาย แล้วอยากหาพี่ชายเก็บเอาไว้ อย่าลืมมาเปิดหากันนะครับ มันดีทั้งตัวละครพี่ชาย หนิงกวง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวธนูนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกาชานี้เอาจริงๆ ความเห็นผมเนี่ย ดีไม่แพ้กาชาอื่นๆเลย เผลอๆจะดีกว่ากาชา Zhongli ด้วยซ้ำ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องที่ผมจะมาเตือนเพื่อนๆแล้ว ในการอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ก็ยังมีการทดสอบพรสวรรค์ใหม่ของ 4 ตัวละครนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมมาทดสอบพรสวรรค์ของ 4 ตัวละครปัจจุบันตอนนี้นะ ให้ครบนะครับ เพราะว่ามันจะหายไปแล้วนะ นิดๆหน่อยๆก็อย่าลืมมาทดสอบกันนะครับ ถัดมาก็คือเป้าหมายประจำวันใหม่ที่จะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้เราล็อกอินเข้ามาในเกม 7 วันเพื่อรับของรางวัลต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมาอัปเดตเป็นปกติเนาะสำหรับทุกเดือน และอีกนิดนึงนะครับก็คือสำหรับร้านค้าของไพมอนนะครับ ก็จะถูกรีเซ็ตทุกๆเดือน เพื่อนๆอย่าลืมมาแลกเจ้า Intertwined Fate กับ Acquaint Fate อย่างละ 5 อันต่อเดือน เพื่อนๆอย่าลืมมาแลกกันนะ มันกำลังจะรีเซ็ตให้เราแล้วนะครับ และนอกจากนี้พวกใบ scroll หินอัปเกรดอาวุธ แล้วก็เจ้า Mora Coin เนี่ย ก็อย่าลืมมาซื้อนะ ถ้าเกิดว่าใครยังพอมี Stardust เหลือนะครับ และอีกหนึ่งร้านค้านะที่เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้เลยก็คือเจ้า Star Glitter นะ ถ้าเพื่อนๆมี Star Glitter เยอะ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยแลกเจ้าเบนเน็ตเก็บเอาไว้นะครับ เบนเน็ตเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆเลย มันกำลังจะรีเซ็ตหายไปจากเราแล้วนะ แล้วก็แต่ว่าลิซ่าเนี่ยผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยไม่ได้แลกนะครับ อื่นๆก็รอดูกันต่อไปว่าอีก 2 ตัวละครใหม่ในร้านค้าไพโมเจมจะเป็นใครกัน ซึ่งอย่าลืมเก็บเจ้า Star Glitter เนี่ยเอาไว้แลกตัวละครใหม่กันด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือ quest หลักใหม่บทแห่งอดีตกาล ก็คือเนื้อเรื่องหลักต่อจากที่เราเคยเล่นเอาไว้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยของเราจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนอ่านเนื้อเรื่องอย่างละเอียดทุกอย่างเลย แล้วล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปเนื้อเรื่องของน้องฟิชเอาไว้ด้วย หากใครชอบเสพเนื้อเรื่องนะครับ ผมก็จะพยายามอัดคลิปเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน เพื่อนๆอย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปเคลียร์ทุกอย่างก่อนอัปเดตกันล่ะ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.